ขอนอบน้อม แด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย โดยพระปัญญาคุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอโอกาสและน้อมกราบถวายความเคารพนอบนบต่อพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลาย เหล่านั้นเป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมจง บังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชนท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม ผ่าน YouTube ไลฟ์สดผ่าน Facebook Instagram และทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทาง ของรายการแสงทองส่องธรรม ซึ่งออนไลน์เซตตรงสดจากศูนย์กรรมฐานลานธรรมป่าประดู่อยู่ที่วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด สุพรรณบุรี โดยมีอาตมาภาพ <clears throat> พระครูสุนทรจันทโรภาส อยู่กับท่านตั้งแต่นี้ไปจนกว่าจะสิ้นสุดหยุดลงตรงสมควรในกาลและเวลาวันนี้นำ เรื่องของมฆมานพมาปรารภพูดคุยกับท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลาย บางคนก็ทราบเรื่องแล้วก็ขออนุโมทนา แต่บางคนยังไม่ทราบ ก็อยากจะให้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันว่า มฆมานพเนี่ย เป็นใคร ซึ่งความนี้เนี่ย ต้องขออนุโมทนาขออนุญาตขอบคุณไปทางกสิติ อนันทนาธรด้วย ที่ ได้ นำภาพนี้มาให้ท่านดู ซึ่งคำกล่าวที่ว่า มฆมานพเนี่ย เป็นเหมือน หนุ่มคนดีประจำหมู่บ้านทีเดียวล่ะ นั่นหมายความถึงว่าเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้นะ เอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้สำหรับในเรื่องของ ที่เป็นจิตอาสา ที่เป็นจิตอาสาแล้วก็อาศัยพัฒนาชุมชนให้คนเจริญได้เนี่ย น่าจะเอาเรื่องนี้เป็น แนวทางเป็นต้นแบบได้อยู่ในระดับหนึ่งทีเดียว เพราะนั่นหมายถึงว่าหัวใจของการเสียสละ เนี่ย หัวใจของการเสียสละ ฉะนั้นตรงนี้ หัวใจของการเสียสละตรงนี้จึงอยากจะ ให้ ท่านทั้งหลาย ได้รับรู้รับทราบไปพร้อมๆกันว่า อย่างน้อย การที่ เราท่านทั้งหลาย ได้มีแนวทางที่จะประพฤติและปฏิบัติ นะ เพื่อที่จะทำสาธารณประโยชน์ควรเอา มฆมานพนี้เป็นแนวทางเป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้อยู่ นะ เป็นเยี่ยงเป็นอย่างได้อยู่ งั้นสิ่งที่สำคัญก็เลยอยากจะ ให้ท่านได้ รับทราบรับรู้ ไปพร้อมกันว่าการที่เรามาศึกษาประวัติของ มฆมานพเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อส่วนรวม ตรงที่ผู้ใดใครที่ทำโครงการจิตอาสา พัฒนา เกี่ยวกับส่วนรวมอยู่ ว่าจะต้องทำอะไรได้บ้างเป็นต้นกำเนิดก่อเกิดเทพธิดา หรือก่อกำเนิด เกิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เกิดขึ้นเป็น บริบทอยู่ในนี้มีอยู่ นะ ฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญ มากๆนั่นก็คือ การให้ความสำคัญของ ประโยชน์ ตนประโยชน์ท่านนะ เรียกว่าประโยชน์คนอื่น นะก็ได้อยู่ นั้นจึงอยากจะ ให้ ท่านทั้งหลาย ไปดูเรื่อง มฆมานพไปพร้อมๆกันนะ ไปดูเรื่องมฆมานพไปพร้อมๆกันนะ มฆมานพที่เห็นภาพอยู่ในขณะนี้ นะ มฆมานพจิตอาสาผู้ทำความงามความดีด้วยหัวใจโดยกสิติอนันทนาธร นะขอขอบคุณภาพ คุณภาพิมลหลอดตระกูลภาพประกอบด้วย ซึ่งในอดีต นานมาแล้วเนี่ย มฆมานพเนี่ย เป็นจิตอาสาผู้ทำความดีด้วยหัวใจนอกจากทำหมู่บ้านของตนให้เขาเป็นสถานที่รมณียสถานหรือสถานที่ที่น่ารื่นรมอุดม ร่มรื่นไปด้วยพฤกษาแล้วก็ยัง รณรงค์ให้ชาวบ้านรักษาศีลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันยังมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวประชา นั้นการทำจิตอาสาของมฆมานพให้เกิดอานิสงส์แรงกล้าส่งผลให้ภายหลังเขาคือท้าวสักกะผู้เป็นพระอินทร์เทพเจ้าที่ใครๆล้วนเคยได้ยินชื่อมาแล้วทั้งสิ้นเพราะพระอินทร์เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชาวบ้านของเราอย่างสำราญ อย่างสำคัญทีเดียวเช่น รัตนโกสินทร์ชื่อของราชธานีแห่งนี้แปลว่าแก้วของพระอินทร์ นั่นหมายถึงพระแก้วมรกตนั่นเอง ส่วนสร้อยท้ายชื่อกรุงเทพที่ว่าสกะ ทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ก็แปลว่าท้าวสักกะคือพระอินทร์ประทานให้พระวิษณุกรรมเทพบุตรสร้างให้ เนี่ยชวนอ่านเรื่องมฆมานพ มีชะตากรรมใครคือมฆมานพเนี่ยมฆมานพคือหนุ่มน้อยคนหนึ่ง ในหมู่บ้านจรคามเนี่ย เมื่อนานมาแล้วที่มฆมานพผู้นี้รักความสะอาดรักความเป็นระเบียบวินัยกล่าวคือเมื่อทำงานส่วนรวมของหมู่บ้านแล้วเขามีฉันทะที่จะจัดที่ทำงานของเขานะให้สะอาดเรียบร้อยชำระสะสางให้เกิดบรรยากาศดีในเขตที่ทำงานจนเป็นที่ รมณี ที่น่าสดชื่นรื่นรมเมื่อคนอื่นเห็น ที่ของมฆมานพเป็นที่รมณี เป็นก็ขับเข้าไปให้พ้นจากที่ เพื่อตนเองจะได้ใช้แทนโดยสะดวก นี่ก็มีนะ นี่ก็มีเช่นเดียวกัน ฉะนั้น โดยเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง มฆมานพก็ไม่โกรธ แต่ก็มีปิติว่าคนเหล่านี้เป็นสุขก็ดีแล้วเพราะเขา มีความสุขจากการกระทำของมานพนี่เองของเรานี่เองการกระทำของมฆมานพนั้นน่ะนับเป็นกรรมที่เป็นบุญย่อมยังความสุขแก่มฆะด้วย อีกนัยยะหนึ่งก็คือหมายถึงมฆมานพเป็นผู้ทำคุณงามความดีด้วยหัวใจนั่นเอง นอกจากนี้มาฆมานพยังทำถนนหนทางให้เรียบจากหมู่บ้านแต่เช้าตรู่แบกถือมีดขวานจอบเสียมไปจัดแต่งถนนหนทางตัดกิ่งไม้ที่เกะกะกีดขวางทางต่างๆงานที่ทำก็มีมากจนหลายครั้งก็ต้องกลับบ้านมืดค่ำคราวหนึ่งน่ะ มีหนุ่มบ้านใกล้มาเจอเขาจึงถามว่ามะคะไปทำอะไรมาเขาก็ตอบว่าไปทำบุญชำระทางสวรรค์ นะ หนุ่มน้อยนั้นก็เห็นดีด้วย ก็จึงขอร่วมเป็นคณะจิตอาสาเริ่มต้นแล้วและต่อมาก็ขยายวงจาก2คนไป3คน4คนมากถึง33คน แล้วก็มีคณะจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจมากขึ้น กิจกรรมจิตอาสาก็ขยายวงกว้างมากขึ้น นอกจากนี้การพัฒนาหมู่บ้านแล้วยังมีการสร้างศาลาขุดสระน้ำขุดคูคลองทำสะพานปลูกป่า ให้เป็นรมณี รวมถึงไม่ทอดทิ้งใครไว้ ร่วมด้วยช่วยการงานกันร่วมสุขร่วมทุกข์กันมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในหมู่คณะจนเรียกได้ว่าบุญขั้นพื้นฐาน ไม่เพียงแต่ ในด้านกายภาพเท่านั้นในแง่ของจิตใจของคนที่นับถือเชื่อฟังมากขึ้นและมฆมานพผู้เป็นหัวหน้าคณะจิตอาสายังแนะนำชักชวนให้ชาวบ้านเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันถือศีลห้าเว้นการเบียดเบียนสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเช่นสุราเสพติดการพนันจนชาวบ้านร่วมกันอวยทานรักษาศีล อวยทานก็คือแจกทานรักษาศีล นะบุญทานเบื้องต้นเรียกว่าคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ดีนั่นเอง ชะตากรรมของมฆมานพเนี่ย แม้ว่าการกระทำดีด้วยหัวใจจะก่อให้เกิดความสุขมากมายหากว่าฝ่ายนายบ้านกลับเห็นว่าคณะจิตอาสากลุ่มนี้ต้องถูกกำจัด เพราะขัดขวางประโยชน์ของนายบ้านที่มีรายได้ จากค่าสุราค่าสวยที่ชาวบ้านต้องเสียให้กับการดื่มสุราการยิงนกตกปลานายบ้านจึงกราบทูลพระราชาว่าคณะจิตอาสานี้เป็นโจรผู้ก่อการร้ายพระราชาซึ่งฟังความข้างเดียวไม่ทันได้พิจารณาให้ถ้วนถี่ก็สั่งลงโทษให้ชาวบ้านน่ะ สั่งให้ช้างเหยียบแต่ด้วยอำนาจแห่งความเมตตาของคณะบุญญากรเนี่ยช้างกลับไม่ยอมเหยียบไม่ว่าพระราชาจะสั่ง ให้กระทำด้วยวิธีการใดๆก็ตามพระราชาเอะ พระทัยแล้วก็มาสอบสวนจะได้ความเป็นความจริง ก็จึงชื่นชมและสนับสนุนคณะจิตอาสานี้อาทิมอบช้างให้เป็นพาหนะไว้ใช้ในการทำงาน ต่อมาก็มี คณะทำงาน เป็นจิตอาสาอยู่เนี่ยหลายหมู่บ้านทีเดียวนะ ก็ทำให้ ต่อมาคณะจิตอาสาขึ้นมากมีฝ่าย สตรีแม่บ้านภรรยาของมฆมานพคณะก็มาร่วมบุญด้วยกันเช่นสุธรรมาเป็นเจ้าภาพสร้างศาลา สุจิตราทำสวนดอกไม้ให้เป็นที่รมณียสถานสุนันทานปลูกผลไม้ ไว้รายล้อมศาลาเพื่อแบ่งปันให้ผู้อื่นสัญจรไปมาสามารถเก็บกินได้เป็นต้น เห็นไหม ฉะนั้นทั้งสี่นางเนี่ยนางสุธรรมานางสุจิตรานางสุ นันทา และนางสุชาดาเนี่ย ฉะนั้นข้อคิดในส่วนนี้เนี่ย ในเรื่องราวของมฆมานพและคณะบุญญากรก็ทำบุญเนี่ยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโตท่านชี้ว่ามีมาในราว4คัมภีร์แม้รายละเอียดแตกต่างกันบ้างแต่แสดงให้เห็นเป็นเรื่องที่สำคัญและเสียดายว่าปัจจุบันเรื่องที่ดีงามทางวัฒนธรรมไทยของเราถูกลืมเลือนไปทั้งนี้ก็สามารถสืบสานและรักษาต่อยอด คติเรื่องของมานพนี้ได้ก็จะช่วยให้เข้าใจความหมายของว่าบุญแจ่มชัดมากขึ้น ดังเรื่องราวที่กล่าวมาโดยย่อข้างต้นให้คติว่าชาวพุทธผู้นำทำบุญแรกคือทำถิ่นให้เป็นที่รมณี บุญใหญ่อันสำคัญคือช่วยกันทำชุมชนให้อยู่ดีกินดีนั่นเองนะ อันนี้เป็นภาพของเหล่ามานพช่วยกันก่อร่างสร้างศาลาธรรม โดยมีมฆมานพเป็นผู้ควบคุมดูแลจิตรกรรมฝาผนังหอไตรวัดระฆังโฆสิตาราม นี่เป็นภาพของมฆมานพ ร่วมกันสร้างศาลานะ สวยงามทีเดียว ส่วนพระอินทร์ ที่เป็นชื่อตำแหน่งของหัวหน้าเทวดาแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นปัจจุบัน มีนามว่าท้าวสักกะ โดยสมัยที่ เมื่อท่านเป็นมนุษย์ก็เคยใช้ชื่อว่ามฆมานพหรือมัคควานนั่นเอง เรื่องมฆมานพนี้ เป็นเรื่องแหล่งเรื่องของวัตรบทของพระอินทร์อันเป็นที่มาของสวรรค์ทั้งสี่คือจิตรดาวัน ปารุสกวัน มิสกวัน และนันทวัน ตลอดตน เวชยัน ตมหาปราสาทและหอประชุมดาวดึงส์ที่ชื่อสุธรรมสภา ทั้งนี้ก็เพราะมฆมานพมีภรรยา4คนคือนางสุธรรมานางสุจิตตานางสุนันทาและนางสุชาดา นางสุธรรมาเนี่ย ร่วมสร้างช่อฟ้า ศาลาแก่มฆะผู้เป็นสามีอานิสงส์ จึงส่งผลให้เกิด ในศาลาสุธรรมาซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดการประชุมสุธรรมสภา ส่วนนางสุจิตราที่สองนี้ทำสวนดอกไม้จนได้อานิสงส์ให้มีสวนจิตรลดาขึ้นบนสวงสวรรค์ส่วนนางสุนันทานั่นน่ะ ทำสวนผลไม้จนเกิดเป็นสวนสุนันทาในดาวดึงส์สำหรับสวนมิสกวันก็คือสระบัวหรือสระโบกรณีสวนปารุสกวันคือสวนมะปราง นี่ก็คือส่วนนี้ เมื่อมฆมานพภรรยาทั้ง4คนได้สิ้นชีพลงไปด้วยเนื้อภาพแห่งกุศลที่ร่วมกันสร้างเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่นั้นก็ส่งผลให้ไปเกิดเป็นท้าวสักกเทวราชส่วนภรรยาทั้ง3คือนางสุธรรมานางสุจิตตานางสุนันทานั้นไปเกิดเป็นภรรยาของท้าวสักกะเว้นแต่นางสุชาดาคนเดียวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผู้ไม่ได้สร้างบุญกุศลใดๆเลยได้แต่กินนอนแต่งตัวสวยงามแต่นั้นเมื่อตายไปแล้วก็เกิดเป็นนางนกยางขาวท้าวสักกเทวราชคิดถึงนางจึงตรัสให้นางนั้นรักษาศีลไม่กินเนื้อสัตว์มีชีวิตเพื่อที่จะให้เป็นสร้างกุศล เรื่องนิทานนางนกกระยางขาวจากเขาหรือเรื่องจาก กุลาวกะชาดก นะ นั่นเองนะ ที่น่าสนใจคือจิตรกรรมฝาผนังในหอไตรวรคังอันเป็นนิวาสสถานเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครั้งเมื่อสร้างขึ้นราวพ.ศ. พุทธศักราช 2328 เมื่อ คราวดำรงตำแหน่งพระราชวรินทร์กรมพระตำรวจหลวงฝ่ายขวาในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นในหอนอนมีนิทานธรรมท้าวสักกะปรากฏอยู่ด้วย ชาตรีปกินตนการเคยตั้งข้อสังเกตว่าการเน้นเรื่องพระอินทร์เป็นหลักในงานศิลปะยุครัชกาลที่หนึ่งแทนที่จะเป็นพระรามนารายณ์สะท้อนว่าพระองค์ทรงเลือกสถาปนาคติพระอินทร์ขึ้นมาแทนที่คติพระรามในสมัยอยุธยาเนื่องมาจากเรื่องราวของพระอินทร์สอดคล้องกับพระราชประวัติของพระองค์เองกล่าวคือมือพื้นเพเป็นสามัญชนที่ได้รับราชการเปรียบดังพระอินทร์ซึ่งในหลายตำราระบุว่าเป็นคนธรรมดาที่บำเพ็ญบุญกุศลมามากในชีวิตจึงได้เป็นพระอินทร์ ต่างจากพระรามที่เป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์เทพเจ้าสูงสุดองค์หนึ่ง ทั้งนี้ก็ต้องไม่ลืมว่าสถานะของพระอินทร์ตามประวัติในพระพุทธศาสนาเป็นเพียงตำแหน่งที่มีการหมุนเวียนได้มามิได้โดยชาติกำเนิดศักดิ์สิทธิ์แบบเทพองค์อื่น ด้วยเหตุนี้ เรื่องราวของมฆมานพหรือพระอินทร์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความชอบธรรมในทางการเมืองของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั่นเองนะมีที่มาด้วย นะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีสะพานพระพุทธยอดฟ้าและบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2475 ในวโรกาส ฉลองพระนครครบรอบละ 50 ปีนั่นเอง ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ฉะนั้นข้อคิดในเรื่องของมาฆมานพ ดังกล่าวที่ ให้ท่านทั้งหลาย ได้รับรู้แล้วก็ ประยุกต์บูรณปฏิ อนุวัตไป ใช้ในหมู่บ้านชุมชนของเรากับคนที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมเป็นจิตอาสาต้องสวมหัวใจของท้าวสักกะมาฆมานพนั้นด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุญกุศลอันใดที่ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมขอให้หัวใจของท่านมีหัวใจของมฆมานพท้าว พระอินทร์ท้าวสักกเทวราช นะจงอยู่ในหัวใจของเป็นผู้ให้อย่างความเจริญร่มเย็นเป็นสุขขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร